กราบสวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพา เอฟ ซี ทุกท่านไปติดตามน้องไหมแก้วทางศรีสะเกษกันค่ะ ว่าน้องไหมแก้วฝันดี ดียังไง มีผีแม่ลูกอ่อนมาบอกเลขเด็ดๆสามตัวตรงๆ ไปกันค่ะ ไปฟังจากปากน้องไหมไหมแก้ว จากช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งกันค่ะ ไปกันค่ะ ไปติดตามฟังกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ
อย่าลืมครับน้องไม้แก้วสวัสดีคร
กดไลก์กดแชร์
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะโอ้ยยินข่าวว่าฝันฝันว่าจังไดนอครับเว้าสู่ เอฟ ซี กับเบาแอมเราทงฟังนะครับน้องไม้แก้ว
ฝันว่าผีแม่ลูกอ่อนมาหากับผีแม่ชี
เพมผีแม่ลูกอ่อนกับผีแม่ซี่
กับกับลูกผีแม่ลูกอ่อน
ลูกผีแม่ลูกอ่อนก็มา
จ้ะ
โอ้คือสร้างว่าแต่เนาะบาดนี้ครับท่านผู้ชมเนาะ <laughs> มาแนวไหนน้องไม้แก้ว
ผีแม่ชีมาขอยืมที่โกนโกนผมแล้วก็ที่ตัดผมนำ
ผีแม่ซี่ผมยาว
ผีแม่ชีผมยาวมาขอยืมที่ตัดผมผีแม่ชีบอกว่าเฮ็ดบุญไปให้เพิ่นนำผมเพิ่นยาวแล้ว เอาที่ตัดผมไปให้เพิ่นแหน่
โอ้เพิ่นมาขอบ่
เพิ่นมาขอเพิ่นเพิ่นบอกว่าเฮ็ดที่ตัดผมหาย
เฮ็ดมีดตัดผมหาย
จ้า
ผมเพิ่นเลยยาว
จ้า
โอ้ยครับท่านผู้ชมเนาะมาขอส่วนบุญกับน้องไหมขอมีดตัดผมกับมีดโกน
จ้า
อืมอันที่ผีผมยาวๆใส่ชุดขาวมานี่แม่นผีเมซี่บ่กาวะ
บ่แม่นจ้ะ
บ่แม่น
คนละคน
คนละคนคนละหน้าเลย
จ้ะเพราะว่าเพราะว่าผีคนเพราะว่าผีผู้เดินที่ใส่ชุดที่ใส่ชุดสีขาวอ่ะเพิ่นลากดินปกหน้าแต่ผีแม่ชีคนนี้ลากดินไปข้างหลัง
ลากดินไปทางหลังผมบ่ได้ปกหน้า
บ่ได้ปกหน้า
โอ
ห้นูก็เห็นหน้าเพิ่นนำ
เห็นหน้าเพิ่นชัดเจนเลย
จ้ะ
ผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มหรือผู้จั่งใด
ก็ก็ผู้เฒ่าเนี่ยล่ะจ้ะผู้เฒ่าธรรมดาเหมือนแม่ชีปกติแต่ว่าผมเพิ่นยาว
แต่ว่าผมยาว
จ้ะ
ครับครับครับ
ใส่ชุดขาวเหมือนแม่ชีเนี่ยล่ะ
โอ้ยเฮ็ดมีดตัดผมเสียเนาะผมเลยยาวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็นี่ล่ะครับท่านผู้ชม อาจสิเป็นแนวนี่ล่ะผีจังผมยาว <laughs> บ่มีมีดตัดบ่มีไผทำบุญไปให้เนาะอีหลาทำบุญไปให้เพิ่นแล้วบ่ล่ะ
หนูทำบุญไปให้เพิ่นแล้ว แล้วแล้วเพิ่นก็บอกว่า
โอ้
เพิ่นสิให้ เลขไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นนำ เพิ่นสิให้เลข เพิ่นสิไปเข้าฝันหนู
ครับเพิ่นเข้าฝันบอกเลขแล้วบ่ล่ะบาดนี้
เออ
เพิ่นบอกหรือยังครับ
เพิ่นเพิ่นยังบ่ทันบอก เพราะว่าเป็นตอนแรกแรกจ้ะ
บ่ได้บอกเลข
จ้ะเพิ่นบอกว่าตอนที่สองเดี๋ยวจะบอกเลข
โอ้ตอนที่สอง
เออ แล้วเพิ่นก็บอกว่าให้เอาเลขไปบอกแม่นำเดี๋ยวสิบอกเลขให้อยู่
ครับ
ก่อนสิไปกับผีแม่ลูกอ่อนเดี๋ยวเพิ่นบอกว่าสิบอกเลขให้อยู่
ครับผมครับผม
เดี๋ยวหนูสิเขียนให้
สิเขียนให้
จ้ะ
อืมอันนี้ผีเมซี่หรือผีเมลูกอ่อนเพิ่นเขียนให้
ผีแม่ซี่
ผีเมซี่
จ้ะ
ผีเมลูกอ่อนเพิ่นเขียนให้บ่
อืมเพิ่นบ่ได้เขียนเพิ่นแค่มาเป็นหมู่ผีมาซี่ซื่อๆ
โอ้ยมาเป็นหมู่กันผีเมลูกอ่อนนำทางนำทางมา
นำทางมาให้ผีแม่ซี่ แต่แต่ว่าผีแม่ลูกอ่อนก็เอาขนม ของมาให้หนูอยู่
โอ้เอาขนมเอาสิ่งเอาของมาให้อยู่เนาะ
จ้ะ
อืม
แล้วก็นอกนั้นก็ได้ไปเล่นกับลูกของผีแม่ลูกอ่อนแล้วก็ เล่นเสร็จก็ ไปหาผีแม่ซี่ผีแม่ซี่เพิ่นก็บอกเลขมา
โอ้เลขสองโตวหรือสามโตวเนาะครับท่านผู้ชม
มีทั้งสามตัว แล้วก็สองตัวก็มีคือกัน
โอ้ยมีทั้งสองตัวสามตัวครับท่านผู้ชมบ่ผิดหวังเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกสิเตรียมสมุดปากกาให้น้องไม้แก้วจดครับท่านผู้ชม สิเป็นเด็ดๆตัวใดเนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมตัวเลขครับน้องไม้แก้วกันเลยครับโอ้ ถ่ายกระเป๋าตัวครับท่านผู้ชมโอ้แต่งตัวน่ารักเนาะครับท่านผู้ชมกระเป๋าก็ เข้ากันครับนะครับเนาะ ครับน้องไม้แก้วพร้อมแล้วบ่ครับ
พอแล้วจ้า
พร้อมแล้วเด้อครับท่านผู้ชมเนาะอ่ะให้น้องไม้แก้วเขียนตัวเลขให้เลยครับผีเมซี่สิเขียนเลขตัวใดเนาะครับให้เนาะครับเนาะ มาเบิ่งกันเลยครับ ปึ๊บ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  เออตัวใหญ่ๆล่ะครับผม อืม
ใหญ่มากเลยค่ะ
เอ้ยตัวใหญ่แห้งครับท่านผู้ชมนี่ละจังเห็นชัดเนาะครับเนาะ เออครับผมท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อยเพิ่นเขียนให้แนวนี่บ่ครับน้องไม้แก้ว
จ้ะ
โอ้ยครับผมท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อครับตัวเลขเนาะครับเนาะ เลขตัวเก่าของน้องไม้แก้วก็สิยังอยู่ชุดเก่าเนาะน้องไม้แก้วเนาะ
จ้ะ
อืมตัวนี้อันตัวนี้ผีแม่ลูกอ่อนกับผีแม่ชีครับท่านผู้ชม บอกได้บ่อีหล่าบอกได้บ่ บอกเป็นตัวเลขได้บ่
เว้าได้อยู่
เอาน้องไม้แก้วเว้าเบิ่งมีเลขหยังแหน่
หนูขอนับเลขนี่นะ
เออนับเบิ่งนับเบิ่ง เออเต็งไว้แน่นี่เต็งไว้แน่นี่ครับเอออย่าให้เปลี่ยน
สองเก้าหนึ่ง
สองเก้าหนึ่ง
เก้าห้า
สองเก้าหนึ่งกับเก้าห้า
จ้ะ
เพิ่นมาเขียนให้แนวนี้เลยบ่
จะมาเขียนให้แนวนี้
โอ้ยมาเขียนให้แนวนี้เลยเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ อืม แล้วก็มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่บาดเนี่ย
อืม เพิ่นก็บ่ได้บอกหยังเพิ่นก็ เพิ่นเพิ่นแล้วมันก็สิ เพิ่นคันเพิ่นกลับไปการกลับไปของผีแม่ชีมันก็สิมีบวชวัด ขึ้นมาหม้องหน้าหนู
ฮะ การกลับไปของเมซี่หยังก่อนนะ
การกลับไปของแม่ชีหนูเห็นบวชวัดขึ้นมา นำ
บวชวัดบ่
วัด วัดของแม่ชี
โอ้วัดต้องเป็นอยู่ไสหูบ่
หนูบ่ฮู้แต่หนูเห็นวัดแล้วทีนี้เพิ่นก็เดินหายเข้าไปในวัดเลยผีแม่ลูกอ่อนก็เดินหายเข้าไปในความมืด
โอ้ยเพิ่นมาแต่วัดเดียวกันว่าจักคือเนาะ แม่นบ่
อืม
บ่ฮู้คือกัน
สงสัย อืมบ่ฮู้คือกันแต่ว่าผีแม่ลูกอ่อนบ่ได้เดินหายเข้าไปในความมืดหรอกแต่ว่าผีแม่ลูกอ่อนก็หายเข้าไปในโบสถ์วัดนั่นเหมือนกัน
อืมครับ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 ท่านผู้ชมเนาะก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะกับน้องไม้แก้ว ผีแม่ชี มาขอมีตัดผมเนาะผมเพิ่นยาวเนาะ ครับ มีหยังอีกเพิ่มเติมบ่น้องไม้แก้ว
อืมบ่มี
บ่มีเนาะ ครับผมครับผมคันถ้าบ่มีเบาแอมเราทงก็สิเขียนตัวเลข ของน้องไม้แก้วไว้แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณน้องไม้แก้วหลายๆครับที่ให้ตัวเลขเบาแอมโลทงกับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ ขอบคุณครับน้องไม้แก้วขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า
ครับผมโอ้เก่งหลายครับท่านผู้ชมเก่งแห้งเนาะครับเนาะ มารับชมเบิ่งตัวเลขของน้องไม้ครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้องไม้แก้วครับท่านผู้ชม ตัวเลขของน้องไม้แก้ว อันนี้ผีแม่ชีครับ ผีแม่ชีครับอยากได้ มิดตัดผมมิดโกนผมเนาะครับเนาะเฮ็ดเฮ็ดเสียว่าซั่นครับ เฮ็ดเสียทำหายครับ แล้วก็เขียนตัวเลขบอกน้องไม้แก้วน้องไม้แก้วว่าเว้าได้อยู่ครับ ก็เลยเอามาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชมน้องไหมแก้ว ตัวเลขสามตัว สองเก้าหนึ่ง สองเก้าหนึ่งเลขสองตัวนั่นเก้าห้าเก้าห้าครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับก็มีเลขชุดเก่าของน้องไม้แก้วครับท่านผู้ชมตัวนี้เป็นเลขชุดเก่าของน้องไม้แก้วครับเก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง ตัดหน้าตัดหลังเลนครับท่านผู้ชมเก้าห้าหนึ่งกับเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชมเนาะ ถ้ามีโชคมีลาภกับน้องไม้แก้วครับแคปหน้าจอไปเด้อครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ อันนี้ผีใส่สุดขาวผมยาวครับนี่ ใส่ สุดขาวผมยาวปิดหน้าตัวนี้ผมยาวบ่ได้ปิดหน้าผมไปทางหลังครับ เก้าห้ากับสองเก้าหนึ่ง ตัวนี้เป็นเลขชุดเก่าเนาะครับเนาะมักชุดใดก็ จัดชุดนั่นครับท่านผู้ชมหรือมักเบิดสุตูกับกลับหน้ากลับหลังไว้ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เบาแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ